お前はもう死んでいる。何？
เออดูดูดู
ก็ฮาบอกแล้วว่ามันตึงมา
ยึดให้ตายดิ
มาทำไม เออ ก็มาทำไมอ่ะ มาทำไมอ่ะ ก็มาทำไมอ่ะ มาทำไมอ่ะ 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 ป้อมกะเรียบร้อยไปหนึ่ง มาแหมโต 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 โอ้มา เอาล้างมา มาครับผม เราจะเจอ Grakk หรือเปล่า Grakk ต้องการจะต้องการดึงคุณ มานี่มานี่มานี่ มายิงเลยมาช่วยหน่อย ไม่รอด เอาไม่รอด เอาไปไหน
ดีไหมดีไหม
โอ้โห
มันฟิลเตอร์ข้าวเนาะ
เฮ้ยไปแตะมาสักหน่อยอ่ะ
อ๋อหมอมังกรไม่แบบคิด
เอา
เอ้ย
เรียบร้อย
เอ้ามันตายอะไรนะ
<laughs> มันยืนนิ่งคนเดียว มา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 
ก็หาเอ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 า
มานี่ มานี่ อ้าว อ้าว
ตาย แล้วนี่ก็ตายเลย
อ้าว ตาย ทำ ทำนัดเดียว สวย
เมื่อกี้มันช่วยเอาเอามังกรมาเอา
เฮ้ย เอามาได้ เอามาได้ลูกพี่ เอามาได้ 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 เอามาได้ได้ ถอย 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 โอ้เรียบร้อย
ชิบหายแล้วมังกรน้อยตาย
ชิบหาย ชิบหายเนาะ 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 ชิบหายเนาะ
ตายแบบเนี้ยแบบเนี้ยจะจะตาย
หุยหุยหุย หุยหุยมากว่ะ
เหี้ย
เฮ้ยบ่โดน หุยมันมา มันจะมาล่าง มันจะมาล่างละ รีบมา รีบมา เอิร์ด เอิมคุณทำอะไรครับ คุณทำอะไรครับ คุณเทน ไปไหน มานี่ นี่
รอด
เฮ้ย
คอมบัว
เพนมาละเพนมาละ เพนมาเหรอฮะ มาทำไม
กูเข้ามา
เอา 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 มานี่อ่ะ
เอ้า
เอา เอา
เอ้าเอ้าเอ้า
เอา โอ้ โดนเทนค่ะ ได้ไง มาใหม่ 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 เฮ้ย เอออย่ายืนนิ่งดิ อย่ายืนนิ่งดิ โห
ไอ้เหี้ยเขาลง
ลึกเกิน ลึกเกิน ไปสัมผัสสักหน่อยสิ ไปสัมผัสหน่อย เอา
พิซซ่ากระดาษ พ่อ สัตว์
มานี่ โอ้โห มันจะเอาให้ได้อะเพนอะ อันตีใส่ เพน เพนบ่ต้องไว้ โห เรียบร้อย ตาย ช่วยไม่ได้ว่ะ เรียบร้อย ตาย <laughs> ซูเปอร์แมนกาวมาก
กินเลยกินเลย
ซูเปอร์แมนโคตรกาว
กูเคลียร์ให้กูเคลียร์ให้เฮียไม่ห้าวจัดกินเลยกินเลย กินเลย เออ
<laughs> เทน คือแบบซูเปอร์แมนโคตรกาวอ่ะ
ป่อนี่บอกตายสามแล้วตายสองแล้วฮะ
มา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  อุ้ย อันตีมาแล้ว อันตีมาแล้ว
ดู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 
ทำอะไร ทำอะไร
อันตีพิษด้าน
<laughs> ทำอะไร
ไอ้เหี้ยอันตีพิษด้านไอ้สัตว์
เฮ้ย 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 มานี่ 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 เฮ้ย อยู่นี่ โอ้โห มันใช้วิญญาณ แฮะ นั่นแน่ เทน เทน นั่นแน่ เอาอ่ะ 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 นั่นแน่ เทน เทนจ๋า เทนจ๋า
ตายเลยอ่ะตายอ่ะ
ว่าแล้วมันจะต้องถ่าย มันมีจุดประสงค์เดียวคือถ่ายเข้าอย่างเดียวอะ อะไร ไปไหน อุ๊ย
ยิงพิษด้านน้อง
เฮ้ย มา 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 มา
ดักดักดัก
เดี๋ยว เอาดาร์กไหวก็ ไหวอยู่ป่ะ ลองใจบักแหละ อันติ อันติสกิลสอง ยิงอ่ะ ไม่ได้ต้องสกิลสองอันติกะ ถ้าว่าทำมาไหวนี่ โห ดาเมจมาถึงถอยเถอะ
โอ้โห
โอ้โห ไม่ถึง ตายห่าไปแต่ละคน ชัดดาวละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ใครบ้าหูโทรมาล่ำเรือไอ้เหี้ยแม่ง
ธุรกิจหนักธุรกิจหนัก
โทรมาทำไมก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อุ้ยเกือบตายเกือบตาย
เอาเลยอ้อยอ้อยโหนเลยอ้อยอ้อยโหนเลยเรียบร้อย
จัดการอ้อยจัดการเอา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  เออ
เอาเกือบไอ้สัตว์
สวยงาม
แตกผมแตกกิ๊ดผมแตก
โอ้ล่างแตก
ตาย
ไปไปยังไปยังไปยัง
เอาป้อมต่อ
เอาป้อมล่างต่ออ่ะ
เอาคืนเอาคืนเอาคืนป้อมล่างคืน
เอาเนอะเอาเนอะ
สกิลเสียมัน
เฮ้ยดักนี่ดักนี่ดักนี่ห้ามห้ามฟังตีเฮ้ยตีเลยตีเลยตีเลย เฮ้ยเอาก้อนมันก้อนมันหายนะก้อนมาหายเว้ย
โอ้ยอ้อยโดนปิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปทำไมเรียบร้อยตายอะ ไม่บ่ตายเลย เอามันเอามันหายอะสกิดอะสกิดมันอะสักสักรอบหนึ่งอะ
ดึงมา
ไอ้เหี้ย
บัตรถึง เฮ้ยสวย
มันกันก็ล่างเลย
อีหลับ
เฮ้ยมันไปกันเลยมานี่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 ไม่มาดักนี้มาดักนี้มาดักนี้ เดี๋ยวมันตึงมามันตึงมา
ยิงได้ไข่เดี๋ยวเส้น
มาละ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 
อืมมา อืม
お前はもう死んでいる。何？
เออดีดีเลย
ก็หาบอกแล้วว่ามันตึงมา
โลโลโล
เอาเอา
โอ้โห
เอาอย่างนี้ก็สวยกันมาทางเนี้ย มาทำไมอ่ะ
บอกคิดบอกคิดให้ตายกู
มาทำไม เออก็มาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะก็มาทำไมอ่ะ มาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะ มาทำไมอ่ะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
มามามา เฮ้ยมาเอาเทนมาเอาเทนมาเอาเทน เท
จำเลยกัน
น อ้าวออกไปแล้ว เพื่อนผมออกไปแล้ว เฮล เฮลมี
Your team has destroyed a tower.
อุ้ย ชิบหายอะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้โหซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน อะไร มานี่มานี่มาตีนี่ เรียบร้อย มาดิ ก็มาดิ <laughs> เฮ้ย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 
Your team has destroyed a tower.
มานี่ <laughs> มาดิ
Onslaught.
อะไร ขอดึงตัวนี้ได้ปะ โอ้ดึงไม่ได้ โอ้ มุกหมดละ สวย อันนี้ ไปไหนมา ไปไหนมา
An ally has been defeated.
ก็มึง มันกดผิด
หืม
มันกดผิดตะกี้มันกดผิด
อ๋อ มามามาเป็นไดเป็นได มาดิ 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 ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ก็บอกว่าผมไม่ให้ไป เฮ้ย มีคนหิว มีคนหิวนะ โอ้ย ปึ๊บ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง อุ้ยโดนแข็งจริง มาดิ มาสิครับ มา มันไส้มา มา นี่ มามาเออเออสกิดมาสักหน่อยเหรอ เอา เอา โอ้เรียบร้อยเออตายเฮ้ยมาตายเฮ้ยมาตายเฮ้ยมาตาย
เอ้ยพวกนั้น
มาดิ
โดนด่าเหงาแต่เหี้ย
มาดิ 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 เออมาตาย มาดิมาต้องไปไหน
พูดทำไมโคตรเหงาไอ้เหี้ย
โอ้ยเอ้ยมาตายวะเฮ้ยเฮ้ยฮิวดึงในป้อมดีกว่า มาดิ มาดิตีกลับนะตีกลับนะ ตีกลับนะ เอาปะเล่นแต่หน้าป้อมเฮ้ย เอามานี่อุ้ยมามาเฮ้ยเฮ้ยตายตาย โอ้รอดได้ไงวะเมื่อกี้
มันไม่วิ่งอย่างกิจ
อะไรอ่ะเฮ้ยไอ้อย่างอ่ะอันตีนอกป้อมกะเรียบร้อยหนึ่งหนึ่ง มาแฮมโตมาแฮมโตมาแฮมโต โอ้มาแฮมโต โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ถ้าถ้าแรงๆก็เรียนเนาะ
ตอนเย็นเล่นได้บ่ได้ผมพูดเนอะ
โอเคแล้วตั้งมา ลูกไปโทรอู้กับเมียกันเจอกันเจอกันไม่รุ่น
เออโอเคเจอกัน